สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ คาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณเศษส่วนค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็จะเรียนต่อจากคาบที่แล้วนะคะ จะเป็นการเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณเศษส่วนเป็นคาบที่2นะคะ ไปติดตามเนื้อหาที่จะเรียนกันวันนี้เลยนะคะ
ไปดูโจทย์ข้อที่1กันเลยนะคะ ข้อที่1คุณตามีไข่ไก่210ฟอง ขายไปเศษ5ส่วน6ของไข่ไก่ที่มีอยู่ คุณตาขายไข่ไก่ไปกี่ฟอง เราจะใช้บาร์โมเดลนะคะในการช่วยหาคำตอบค่ะ คุณตานะคะมีไข่ไก่210ฟองค่ะ แท่งนี้นะคะ ครูดีให้แทนไข่ไก่210ฟองค่ะ210ฟองนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ ถูกต้องค่ะ210ฟองนี้นะคะ ถูกแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันนะคะ6ส่วนนะคะ เท่ากับ210ฟองค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องหาให้ได้ก่อนนะคะว่าแต่ละส่วนนี้ค่ะมีค่าเท่ากับกี่ฟอง แต่ละส่วนก็คือ1ส่วนนั่นเองค่ะ6ส่วนเท่ากับ210ฟอง เพราะฉะนั้นส่วนเดียวจะเท่ากับกี่ฟองต้องใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใช้วิธีหารนะคะ ก็จะเป็นไข่ไก่1ส่วนนะคะ ก็เอา210หาร6ค่ะ210หาร6ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ35ฟองนะคะ ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าแต่ละส่วนนะคะ เท่ากับ35ฟองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาวิเคราะห์โจทย์ต่อค่ะ คุณตาขายไปนะคะ เศษ5ส่วน6ของไข่ไก่ที่มีอยู่นะคะ ก็คือส่วนที่ระบายสีนี่ค่ะนะคะ คือส่วนที่คุณตาขายไปนะคะ เศษ5ส่วน6 1ส่วนนะคะ เท่ากับ35ฟอง เพราะฉะนั้น5ส่วนค่ะ จะเท่ากับกี่ฟองต้องใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใช้วิธีคูณนะคะ ขายไข่ไก่5ส่วนนะคะ ก็จะเป็น5คูณ35ค่ะ5คูณ35ได้เท่ากับ ถูกต้องค่ะ175ฟองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้คำตอบค่ะ คุณตาขายไข่ไก่นะคะ เศษ5ส่วน6ก็คือ175ฟองนั่นเองนะคะ ไปดูวิธีที่2ค่ะ วิธีที่2นะคะ คุณตามีไข่ไก่210ฟอง ขายไปเศษ5ส่วน6ของไข่ไก่ที่มีอยู่ ก็คือขายไปเศษ5ส่วน6ของไข่ไก่ที่มีอยู่ก็คือของ210ค่ะคำว่าของทางคณิตศาสตร์หมายถึงการคูณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณตาขายไข่ไก่ไปนะคะ ก็เอา210ค่ะ คูณเศษ5ส่วน6ค่ะ เราจะใช้วิธีการตัดทอนนะคะ โดยการหาเลขมาหารค่ะ ในข้อนี้นะคะ ครูดีจะใช้เลข6ค่ะนำ6มาตัดค่ะ6หาร6ได้กี่ครั้งคะ 1 ครั้งนะคะ 6 หาร 210 ได้กี่ครั้งคะ เก่งมากค่ะได้ 35 นะคะ จากนั้นนำ 35 คูณ 5 ค่ะ 35 คูณ 5 ได้เท่ากับ 175 ฟองนั่นเองค่ะ ตอบค่ะ คุณตาขายไข่ไก่ไป 175 ฟองนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่ 2 ค่ะ คุณแม่มีเงิน 4,500 บาท ใช้ไปเศษ3ส่วน4ของเงินที่มีอยู่ คุณแม่ใช้เงินไปกี่บาทและเหลือเงินกี่บาท ข้อนี้นะคะเด็กๆโจทย์ถาม2คำถามนะคะคำถามที่1ก็คือคุณแม่ใช้เงินไปกี่บาท คำถามที่2ก็คือคุณแม่เหลือเงินกี่บาทนะคะเรามาวิเคราะห์โจทย์โดยการใช้บาร์โมเดลกันค่ะ คุณแม่นะคะมีเงิน 4,500 บาทค่ะ 4,500 บาทนี้ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ ถูกต้องค่ะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะ4ส่วนนี้นะคะเท่ากับ 4,500 บาทเราจะต้องหาแต่ละส่วนให้ได้ก่อนนะคะว่าแต่ละส่วนนี้เท่ากับเงินกี่บาทนะคะ4ส่วนเท่ากับ 4,500 บาทเพราะฉะนั้นแต่ละส่วนก็คือ1ส่วนค่ะ1ส่วนจะเท่ากับกี่บาทใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะใช้วิธีหารนะคะ เงิน1ส่วนนะคะเท่ากับ 4,500 ค่ะหาร4ค่ะ 4,500 หาร 4 ได้เท่ากับ 1,125 บาทนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ แต่ละส่วนนะคะคือ 1,125 บาทค่ะคุณแม่ใช้เงินไปนะคะเศษ3ส่วน4นะคะของเงินที่มีอยู่ก็คือใช้ไป3ส่วนค่ะจากทั้งหมด4ส่วนนะคะ1ส่วนเท่ากับ 1,125 บาทเพราะฉะนั้น3ส่วนเท่ากับกี่บาทนะคะต้องใช้วิธีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะใช้วิธีคูณนะคะ แม่ใช้เงิน3ส่วนนะคะก็จะเป็น3คูณ 1,125 บาทค่ะหาคำตอบค่ะ3คูณ 1,125 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 3,375 บาทนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะอีกหนึ่งคำถามค่ะโจทย์ถามว่าแม่เหลือเงินกี่บาทนะคะ ส่วนสีฟ้านี่ค่ะก็คือส่วนที่แม่เหลือเงินนะคะก็คือเหลืออยู่1ส่วนนะคะแม่เหลือเงินนะคะ1ส่วนก็จะเป็น1คูณ 1,125 นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเงินเท่ากับ 1,125 บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเราไปดูวิธีที่2กันนะคะคุณแม่มีเงิน 4,500 บาท ใช้ไปเศษ3ส่วน4ของเงินที่มีอยู่ ใช้ไปเศษ3ส่วน4ของเงินที่มีอยู่ก็คือของเงิน 4,500 บาทนะคะคำว่าของทางคณิตศาสตร์หมายถึงวิธีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะหมายถึงวิธีคูณนะคะเพราะฉะนั้นเราจะหาเงินที่คุณแม่ใช้ไปก็นำมาคูณกันค่ะ แม่ใช้เงินนะคะ 4,500 นะคะ คูณ3ส่วน4ค่ะ Kru ดีจะใช้4นะคะในการหารค่ะ4หาร4ได้กี่ครั้งคะ1ครั้งนั่นเองนะคะ4หาร 4,500 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ 1,125 ค่ะ จากนั้นนำ 1,125 นะคะ คูณ3ค่ะ ได้เท่ากับ 3,375 บาทนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาหาเงินที่เหลือกันนะคะ เดิมทีนะคะ คุณแม่มีเงิน 4,500 บาทนะคะ ใช้ไป 3,375 บาทค่ะ เราต้องการหาเงินที่เหลือค่ะ ต้องใช้วิธีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เราใช้วิธีลบนะคะ แม่เหลือเงินนะคะ ก็นำ 4,500 นะคะ ลบ 3,375 ค่ะ 4,500 นะคะ ลบ 3,375 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ 1,125 บาทนั่นเองนะคะ ตอบค่ะ คุณแม่ใช้เงินไป 3,375 บาท และเหลือเงิน 1,125 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 3 ค่ะ ข้อ 3 คุณยายมีถั่วเขียว 126 กิโลกรัม ขายไปเศษ2ส่วน9ของถั่วเขียวที่มีอยู่ คุณยายขายถั่วเขียวไปกี่กิโลกรัม และเหลือถั่วเขียวกี่กิโลกรัม คุณยายนะคะมีถั่วเขียว 126 กิโลกรัม 126 กิโลกรัมนี้นะคะ แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าเท่ากันคะ เก่งมากค่ะ แบ่งเป็น 9 ส่วนเท่าเท่ากันนะคะ 9 ส่วนนี้นะคะ เท่ากับ 126 กิโลกรัมค่ะ อันดับแรกค่ะ เราต้องหาแต่ละส่วนให้ได้ก่อนนะคะ ว่าแต่ละส่วนนี้นะคะ เท่ากับกี่กิโลกรัม แต่ละส่วนก็คือ 1 ส่วนนั่นเองค่ะ 9 ส่วนเท่ากับ 126 กิโลกรัม เพราะฉะนั้น 1 ส่วนค่ะ เราจะหา 1 ส่วนต้องใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ วิธีหารนะคะ ถั่วเขียว 1 ส่วนนะคะ ก็จะเท่ากับ 126 หาร 9 ค่ะ 126 หาร 9 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ได้เท่ากับ 14 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ถั่วเขียวแต่ละส่วนนะคะ เท่ากับ 14 กิโลกรัมค่ะ เรามาดูโจทย์นะคะ โจทย์ถามว่าคุณยายขายถั่วเขียวไปกี่กิโลกรัม ส่วนสีเหลืองนะคะ ก็คือส่วนที่คุณยายขายไปค่ะ คุณยายขายไปเศษ2ส่วน9นะคะ เรามาหาส่วนที่คุณยายขายไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณยายขายไป2ส่วนนะคะ ขายถั่วเขียวนะคะ2ส่วน ส่วนเดียวเท่ากับ14นะคะ เพราะฉะนั้น2ส่วนจะต้องนำมา คูณกันนะคะ ก็จะเป็น2คูณ14ค่ะ2คูณ14เท่ากับ28กิโลกรัมนั่นเองนะคะ โจทย์ถามอีกว่าและเหลือถั่วเขียวกี่กิโลกรัมนะคะ ถามหาที่เหลือนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือส่วนสีฟ้านะคะ เหลือถั่วเขียวทั้งหมดนะคะ7ส่วนนะคะ1ส่วนเท่ากับ14นะคะ เพราะฉะนั้น7ส่วนเท่ากับเท่าไหร่นำมา คูณกันนะคะ เหลือถั่วเขียว7ส่วนค่ะ ก็จะเป็น7คูณ14ค่ะ7คูณ14ได้เท่ากับ98กิโลกรัมนั่นเองนะคะ วิธีที่2ค่ะ คุณยายมีถั่วเขียว126กิโลกรัม ขายไปเศษ2ส่วน9ของถั่วเขียวที่มีอยู่คำว่าของทางคณิตศาสตร์หมายถึงวิธีอะไรคะ เก่งมากค่ะ หมายถึงวิธีคูณนะคะ คุณยายขายถั่วเขียวไปนะคะ ก็จะเป็น126ค่ะ คูณเศษ2ส่วน9นะคะ เราจะทำการตัดทอนนะคะ โดยการหาเลขมาหารค่ะ ครูดีจะใช้เลข9นั่นเองนะคะ9หาร9ได้กี่ครั้งคะ1ครั้งนะคะ9หาร126ได้กี่ครั้งคะ ถูกต้องค่ะได้14ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะนำ14คูณ2ค่ะ14คูณ2ได้เท่ากับ28นั่นเองค่ะ ก็จะได้คุณยายขายถั่วเขียวไปนะคะ28กิโลกรัมนะคะ โจทย์มี2คำถามนะคะ อีกคำถามหนึ่งค่ะ ถามว่าเหลือถั่วเขียวกี่กิโลกรัมนะคะ เดิมทีมีอยู่126กิโลกรัม ขายไป28กิโลกรัมต้องใช้วิธีอะไรคะ เก่งมากค่ะ ใช้วิธีลบนะคะ คุณยายเหลือถั่วเขียวก็นำ126ค่ะ ลบ28นะคะ ก็คือลบจำนวนที่ขายไปแล้วนะคะ126ลบ28เหลือเท่ากับ98กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ตอบค่ะ คุณยายขายถั่วเขียวไป28กิโลกรัมและเหลือถั่วเขียว98กิโลกรัมนะคะ ค่ะนักเรียนคะ การเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า85หน้า86นะคะ พบกันใหม่ครับต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ